ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะวันนี้นะครับพระผงดวงเศรษฐี วาระ7รอบ หลวงปู่เปลวกตปุญโญ วัดเจ็ดลูกเนินอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับเดินทางมาถึงผมแล้ว นี่คือวัตถุมงคลที่นะจัดสร้างเนื่องในวาระกฐินพ.ศ. 2567 และฉลองอายุวัฒนมงคลครบ7รอบ 84 ปี 64 พรรษา หลวงปู่เปลวกตปุญโญนะศิษย์ในสายของพ่อเที่ยงนมมานานะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับสายนี้สายเหนียวนะ ของแท้แน่นอนนะสายเมืองระยองต้องหลวงปู่เปลวเท่านั้นนะสร้างน้อยนะจำนวนการสร้างทั้งหมด 3,960 กองนะหรือ 60 ลุ้นนะครับวันนี้ผมมีมาจำนวน 60 ลุ้นนะขออนุญาตไม่ติดเบอร์แล้วกันนะครับมีมา 60 ลุ้นไม่เต็มลังไม่เต็มร้อยนะก็ทุกท่านท่านไหนอยากจะลุ้นก็เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับท่านไหนที่จะรับรายการลุ้นก็สามารถแจ้งได้เลยนะวันนี้เดี๋ยวผมแกะให้ชมด้วยสัก9ลุ้นนะฮะที่เหลือก็ให้ทุกท่านไปลุ้นกันนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พระเพิ่งปลุกเสกไปนะครับเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะที่ วัดเจ็ดลูกเนินนะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกนี่เป็นสายหลวงปู่ทิมทั้งนั้นเลย นะครับ นี่นะฮะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับอ่ะ นะครับ พระไม่ได้เต็มลังนะฮะคือหนึ่งลังเนี่ยเขาจะมี100ลุ้นนะ100กองบุญแต่ไม่เป็นไรนะไม่เต็มลังก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะคละลงนะครับแล้วก็เดี๋ยว แกะให้ทุกท่านดูนะด้านในว่า องค์พระนี่เป็นอย่างไรนะครับว่า มีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะว่า ผมเน้นย้ำว่าพระเนี่ยนะพุทธคุณเนี่ยใช้งานได้จริงเลยเพราะว่าสายพ่อเที่ยงนี่สายเหนียวนะครับสายเหนียวเลยนะสายอักขระยันพุทธาคมนะครับ พุทธาคมเข้มขลังสายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ ผมว่าทุกท่านน่าจะรู้จักดีครับ60ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ก็จะมีคนจับจองไปน่าจะประมาณ40ลุ้นน่าจะเหลือคร่าวๆถ้าผมจำผิดประมาณ20โดยประมาณนะครับอ่ะ ให้ดู นะครับเรามาลุ้นพร้อมกัน นะครับ ตอนนี้พระบูชาหลวงปู่ศิลานะครับ พระบูชาอายุธรรมมงคล80ปีนะครับเหลืออยู่แค่2รายการนะเป็นหน้าตักขนาด9นิ้วนะครับส่วน5นิ้วหมดแล้วนะครับ เป็นหน้าตักขนาด นะ9 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับทั้ง3องค์นะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต แกะลุ้นให้ท่านชมอ่ะเดี๋ยวเราดูหน้ากล่องกันก่อน นะหน้ากล่องหน้าซีลกันนะฮะนี่คือหน้ากล่องนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนะครับ ให้ดูสวยๆหน่อย ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ประมาณนี้นะครับหน้ากล่องนะครับนี่ พระ ผงดวงเศรษฐี รุ่นมหาเศรษฐีที่ระลึกในงานทอดกฐินหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนิน อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับเดี๋ยวผมขออนุญาต นะแกะให้ทุกท่านลุ้นกันซีล นะเขามีหุ้มซีลด้านในด้วยนะครับนี่นะ มีหุ้มซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับคือ ใส่ถุงมาแล้วนะครับแล้วก็หุ้มซีลอีกชั้นหนึ่งนะงานดีเลย นะครับงานดีเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับงานคุณภาพนะครับ นะหน้ากล่องก็จะเป็นเช่นนี้ครับพระผงดวงเศรษฐี มหาเศรษฐีที่ระลึกในงานทอดกฐินหลวงปู่เปลวกตปุญโญวัดเจ็ดลูกเนินตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับ ลุ้นละ350 บาท จัดส่งฟรีนะครับท่านไหนรับ3ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับอ่ะทีนี้เรามาลุ้นกันนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมสัก9ลุ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านี่นะ เปิดขึ้นมาองค์แรกเลย รายการที่ 3.4 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ครายการสักครู่นะครับ รายการที่ 3.4 นะครับจะเป็น เนื้อผงมหาลาภ หน้าทาทองด้านหลังฝังตะกรุดคู่ทองแดงทองเหลืองสร้าง199องค์นะครับรายการนี้สร้างน้อย199องค์เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมนะครับแต่องค์ใหญ่นะองค์ใหญ่กว่าดวงเศรษฐี เอาเป็นว่ามาตรฐานคือหลวงปู่หมุนแล้วกันนะผมเทียบกับหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่นะพระองค์ใหญ่กว่าดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนครับนะปกติแล้วดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนจะองค์เล็กกว่านี้อันนี้องค์ใหญ่นะองค์ใหญ่ ใหญ่กว่าดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับนี่องค์ใหญ่เลย นะครับนี่เห็นไหมด้านหลังมีตะกรุดด้วยนะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ชมนะครับนี่ เป็นตะกรุดทองแดงกับทองทิพย์นะครับ มีเลขด้านหลังนะครับ เลข72นะครับ72หรือ172นะแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตดู อันนี้ใช้เลขไหม เลข เป็น 72หรือเปล่านะครับ นี่ วัดเจ็ดลูกเนิน จังหวัดระยอง ปีพ.ศ. 2567นะครับ ดวงเศรษฐี มหาเศรษฐีนะครับนี่นะ สวยดูหน้าหลวงปู่ครับโอ้โห แกะออกมานี่แบบ ดูหน้าครับ หน้าสวยมากนะครับดูฮะดู หลวงปู่เปลวเห็นไหม ตัวหนังสือเนี่ยท่านลองสังเกตดูนะครับท่านเคยเห็นพระผงที่ตัวหนังสือชัดอย่างนี้ไหม ลองเอามาเทียบดูนะหลวงปู่เปลวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะ เด้งขึ้นมาเป็นนูนมาเป็นสันเป็นแท่งอย่างเงี้ยเหมือนพระเหรียญเลยเห็นนะดูความสวยดูหน้าฮะดูหน้าพระดูโอ้โหเหมือนมากคมกิ๊กนะใครพลาดรุ่นเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเสียดายน่าเสียดายมากๆนะมวลสารดีมากแล้วก็เล่นหาในกลุ่มหลวงปู่เปลวสมาชิกตอนนี้ 50,000 กว่าท่านนะเขาเล่นหากันเนี่ยนะประมูลกันจบเนี่ยอย่างองค์เนี้ยนะทาทองด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกแบบเนี้ยประมูลจบเนี่ยไม่ต่ำกว่า500นะวันนี้ผมเปิดที่รุ่นละ350 บาทพระสวยๆเก็บได้ให้รีบเก็บครับอ่ะเนี่ย นะครับนี่แกะให้ชมกันนะครับสวยๆฮะ สวยมากนะครับ องค์นี้ท่านไหนจะรับขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทนะครับนี่400 บาทรับไปนะ400 บาท นะครับถ้าจะเอารายการลุ้นตอนนี้ลุ้นละ350 บาท3ลุ้น 1,000 บาทส่งฟรีนะเอากี่ลุ้นก็ได้แจ้งเข้ามาเลยนะแต่ถ้าจะเอาองค์นี้ให้400 บาท อ่ะโอเคนะครับงานสวยๆครับ เน้นพุทธคุณนะ แล้วก็พระหลวงปู่เปียวนี่มีประสบการณ์บ่อยนะผมจะบอกให้นะพระมีประสบการณ์ในกลุ่มวัตถุมงคลมีประมาณ 50,000 กว่าท่านนะช่วงนี้นะตอนนี้นะครับอ่ะ เอาอีกสักลุ้นนะครับ ผมเรียนว่าผมจะแกะ9ลุ้นนะครับไปแล้ว1นะไปแล้ว1นะครับ อันนี้คือองค์ที่2ครับ มาดูกัน องค์ที่2นะครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหเนื้อขาวผงพุทธคุณครับรายการที่ 3.9 เดี๋ยวเช็คไปรายการนะ 3.9 เนื้อผง มหามงคลโรยผ้าสังคติสร้าง 1,111 องค์ครับโอ้โห อันนี้ก็เด็ดมากเลย นะเด็ดจริงๆรายการนี้ เนื้อผงพุทธคุณนั่นแหละองค์สีขาวแบบนี้นะครับโอ้โห ดูฮะ ดูความสวยฮะ ท่านดูฮะ เนี่ยท่านดูความคมของพระผงครับ ท่านดูฮะ ดูความคมฮะดูตัวหนังสือครับท่านเห็นอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเส้นคอเห็นไหมขึ้นมาเป็นพืชเลย นะครับเนี่ย ถ้าไม่สวยจริงไม่ขึ้นอย่างนี้นะดู พระเหรียญบางรุ่นนี้ยังไม่สวยเท่านี้เลยนะครับเห็นไหม คำว่าหลวงปู่เปลวท่านเห็นหรือเปล่านะไม่ใช่งานขี้เหร่นะครับหลวงปู่เปลวเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยนะขึ้นมาเป็นสันเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะฮะดูหน้าหลวงปู่เปลวครับดู นี่นะเหมือนเป๊ะ นะครับนี่สวยมากนะดูเส้นคงเส้นคอนะครับนี่นะขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับสวยมากนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เลข561นะครับอันนี้ไม่มีฝังตะกรุดนะ ไม่มีฝังตะกรุดนะผมให้ที่350 บาทนะไม่ฝังตะกรุดให้350 บาทท่านเลือกเอาเลยท่านจะเอาองค์นี้ก็ได้ท่านจะเอาไปลุ้นเราก็ได้นะครับนี่สวยมากนะ ผมพยายามจะแกะให้ท่านดูว่าพระสวยจริงๆเห็นนะ เห็นนะสวยไหมครับ โหแทบยกขึ้นมานี่แบบคือ เนื้อหามวลสารเนี่ย คือสุดจริง นะครับท่านเห็นนะเห็นนะเขาปั๊มใส่เนี่ยจีวรเห็นไหมเห็นไหม จีวรลึกเข้าไปข้างในนะครับเขาปั๊มใส่นะ สวยมากนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทท่านไหนรับก็แจ้งเข้ามานะครับ350 บาทครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะแกะชมสัก9องค์นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวให้ท่านไปลุ้นกันเอา นะครับ ผ่านไปองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3นะฮะ องค์ที่3นะครับ องค์ที่3นี่องค์ที่3นะครับโอ้โห รายการเดิมเมื่อสักครู่นี้ นะครับเนื้อผงมหามงคลหรือว่าผงพุทธคุณนะครับ อันนี้เลขอะไรเอ่ย นี่อุ้ยนี่สวยมากเลย ดูหน้าครับ ว้าว เป็นจะบอกว่าเป็นพระผงมีชีวิตก็ไม่ผิดนะครับเนี่ยท่านดูฮะ ดูดีๆดูดีๆสวยไหม สวยไหม ดูงานครับ หลวงปู่เปลวครับท่านดูงานครับ โอ้ ไรที่ติเลยนะเลข327ต่อโค้ดปอปาย่อมาจากชื่อหลวงปู่เปลวนะครับดูฮะ อย่างเงี้ย350 บาทนะท่านว่ายังไงครับ พระหน้าแบบนี้ครับสวยแบบนี้ฮะ ดูงานเสียก่อนนะ พระเหรียญบางรุ่นเนี่ยยังไม่สวยเท่านี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะดู โอ้โหอันนี้เอาไป350 บาท นะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน ท่านสนใจก็แคปมา350 บาทรายการนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ9รุ่นตามที่ผมแจ้งท่านไปนะผ่านไป3แล้วต่อไปเป็นองค์ที่4ครับ เป็นรุ่นที่4นะครับ รุ่นที่4นะครับ รุ่นที่4นะครับ รายการเมื่อกี้อีกแล้วครับผงพุทธคุณนะ เดี๋ยวคอยดูเนื้อก้นคกนะ สวยมากนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูก้นคก ถ้าผมเปิดเจอก้นคกนะ อันนี้เลข279นะฮะ279สีสวยนี่ เห็นไหมใครจะเอาเลข279ก็ติดต่อมา350 บาท แบ่งให้ครับ350 บาทครับพระสวยเหรียญมีชีวิตนะเป็นพระผงที่แบบเป็นพระผงมีชีวิตเลยแหละนะฮะ ท่านคงไม่เคยเห็นหรอกพระผงมีชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เขาเรียกเหรียญมีชีวิต นะแต่นี่คือพระผงมีชีวิตครับหน้าเหมือนเป๊ะ นะคมจริงๆครับ350 บาทนะ เลข279 350 บาทเนื้อผงมหามงคลหรือว่าผงพุทธคุณโรยสังฆตินะผ้าสังฆติหลวงปู่เปลวอ่ะแจ้งมามวลสารสุดยอดอยู่แล้ว นะครับ ปลุกเสกนี่เข้มขลังนะ เป็นดวงเศรษฐีสายเหนียวว่าอย่างนั้นนะครับ องค์ที่4ครับ องค์ที่5ขออภัย นี่องค์ที่5นะครับต่อไปนะ องค์ที่5นะครับ องค์ที่5นะครับ อันแน่นะครับรายการที่ 3.5 ครับนี่ เห็นนะ เนื้อผงมหานิยมหน้าทาทองหลังฝังตะกรุดทองแดง สร้าง199องค์ครับโอ้โห สวยๆอย่างนี้ครับ มีฝังตะกรุดอย่างนี้ก็แจ่มเลยครับดู ว้าวนะ วิหลังทองแดง1ดอกนะครับ นี่ครับ อันนี้เลข30นะครับ30นะตะกรุดทองแดง1ดอกครับ หน้าทาทองสวยๆเลย เนื้อดำๆเนี่ยเขาเรียก ผงใบลานนะแต่เขาตั้งชื่ออะไรนะ 3.5 นี่เขาตั้งชื่อว่าเนื้อผงมหานิยมนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อจริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นเนื้อใบลานบ้านเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าหน้าสวยมากเป๊ะเป๊ะเลยนะ อันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวซูมหน้าให้ดู เหมือนเป๊ะนะครับนี่พระผงนะผมยังคิดว่าเป็นพระเหรียญอยู่นะ นี่พระผงนะ ท่านดูครับ นี่พระผงนะครับ เหมือนพระเหรียญไหมฮะโอ้โห คมมากครับ อ่ะเปิดเอาไว้ที่400รายการนี้มีฝังตะกรุดทองแดง1ดอกครับ เลข30ครับรับไปที่400บาทครับ นะครับท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามาเลยนะครับจะรับ องค์ไหนอย่างไรนะครับมีองค์ที่5แล้วเนาะ ต่อไปองค์ที่6นะครับ ลุ้นที่6นะครับ เวลาได้ลุ้นได้แกะเนี่ยมันสนุกนะ มันมือดีนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบพระลุ้นได้ตื่นเต้นดีนะครับ น่ะ 3.9 นะเปิดเจอรายการ 3.9 อีกแล้ว เปิดเจอ 3.9 อีกแล้วนะครับ นี่ รายการ 3.9 ครับ เนื้อผงพุทธคุณเลข366นะเนี่ย สวย ดูหน้าครับ เนี่ยถ้าลองดูเนื้อหามวลสารเห็นไหมนะเนี่ยนะดำๆเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ย โอ้ยเนื้อหามวลสารนะชัดแจ๋วเลย สวยมากนะครับ นะองค์นี้ก็เปิดไว้ที่350 บาทครับถ้าได้รับก็แจ้งมาเนาะ แคปมาเลยครับเนื้อผงพุทธคุณสีขาวองค์นี้เลข366นะฮะผงมหานิยม มหามงคลนะครับอ่ะ นะ350 บาทอ่ะแจ้งมานะครับองค์นี้ แบ่งทุกท่านไปนะครับ แบ่งของดีเอาไปใช้งาน ดวงเศรษฐีสายเหนียวครับ อ่ะตอนนี้6องค์แล้วต่อไปองค์ที่7นะครับองค์ที่7นะ องค์ที่7นะครับ แกะให้ชมกันนะ องค์ที่7นะครับ3.5เนี่ยปัดทองมาอีกแล้ว 3.5 ปัดทองตะกรุดทองแดง1ดอก นี่ ปัดทองตะกรุดทองแดง1ดอก เลข82ครับปัดทองตะกรุดทองแดง1ดอกโอ้โห โหดูฮะ สวยไหมถามใจเธอดูครับ องค์นี้ก็รับไปที่400 บาทครับแบ่งให้แบ่งไป เอาไป400ครับงามๆนะครับนี่400 บาทนะครับงามๆนะ แบ่งทุกท่านไปครับ400 บาทครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น องค์ที่เท่าไหร่นะครับ องค์ที่8นะครับ เป็นองค์ที่8นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรครับ องค์ที่8นะครับ 3.9 อีกแล้วนะครับ ยังไม่เจอเนื้ออื่นนะยังเจอเนื้อ รายการซ้ำเดิมอยู่ เพิ่งเจอ3รายการนะครับนี่ 3.9 แต่หน้าสวยจริงๆอ่ะลูกค้าดู หน้าสวยมาก ผมอยากจะให้ดูรายการอื่นด้วยนะ เลข1043อันนี้รับไปที่350 บาทครับนี่ รับไป350 บาทเนาะ อันนี้350 บาทครับรับไป องค์นี้เลข1043ครับ350 บาทอ่ะแจ้งมานะครับ ต่อไปองค์ที่9นะองค์ที่9องค์สุดท้ายเรามาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะเหมือนเดิมอีกไหมมาดูองค์ที่9 อยากให้ดูรายการอื่นด้วยนะว่าพระสวยนะสวยทุกเนื้อ ต่อไปองค์ที่9นะครับมาดูกันเปิดขึ้นมาเป็น 3.9 อีกแล้วครับโอ้โห รายการนี้มันเยอะจริงๆนะ 3.9 นะนะเอานี่ 3.9 ครับดู เอาไป350 บาทครับรายการ 3.9 นี้เอาไป350 บาทเอาแบ่งทุกท่านไป นะร่วมบุญกฐินด้วยกันนะครับนี่โอ้แต่สวยจริงนะ ดูตัวหนังสือดิ ดูฮะดู เลข261ครับ350 บาทเลข261นะท่านไหนจะรับรายการนี้แจ้งมา เลข261ครับ350 บาทครับ รับแคปแจ้งมาเลยนะครับโอเค 9 องค์แล้วยังไม่เจอรายการอื่นเนาะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอีกสัก3รุ่นแล้วกันนะผมอยากให้เห็นรายการอื่นด้วยนะฮะ มันก็เจอแต่ปัดทองแล้วก็ผงพุทธคุณ นะครับเอาเป็น12รุ่นแล้วกันเนาะ9 10 11 12ขออนุญาตเปิดอีก3รุ่น คือวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยก็คืออยากให้เห็น นะอยากให้เห็นว่า ได้หลายเนื้อนะแล้วก็ให้เห็นว่ามันสวยจริงๆนะนั่น นี่นะ 3.7 มาแล้วครับมาแล้วนะ 3.7 อันนี้นะเป็นเนื้ออะไรเนี่ย 3.7 เป็นเนื้อผงมหาลาภ โรยผ้าสังคติครับ หรือว่าเนื้อชานหมากนั่นเองนะ สร้าง 1,111 องค์ครับ นี่นะเนื้อชานหมากบ้านเรานี่แหละนะครับ นะชานหมากหรือว่าว่านสบู่เลือด สวยนะแดงๆนี่ผมชอบ นี่อันนี้สวยเลย นี่นะ พอบทนี่หลวงปู่ก็มาเลยนะเลข180นะครับ180ครับมาแดงๆนี่เลยนะเขาบอกว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะครับนี่ น่าจะเป็นชานหมากหรือ ผมว่าน่าจะถ้าเป็นเนื้อเนี่ยผมว่าเป็นว่านสบู่เลือดนะ เนี่ยเป็นว่านสบู่เลือดเพราะว่าเขาแดงแบบสบู่เลือดนะ เขาไม่ได้แดงทางชานหมากเพราะชานหมากจะไม่ได้แดงแป๊ด ชานหมากจะแดงอมน้ำตาลนะตามสีชานหมาก อันนี้ผมคิดว่าเป็นว่านสบู่เลือดนะ แดงเป็นว่านสบู่เลือดนะแต่สวยมาก นะครับสวยมากนะ ว่านสบู่เลือดไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ นะเดิมๆนะโรยจีวรสวยๆแบบนี้ท่านไหนจะรับเอาไป350 บาทเอาปิดให้ไวนะอันนี้ไปก่อนเขาแน่350 บาททักมาครับนะครับ อีก2องค์นะเห็นไปแล้วนะเดี๋ยวให้ดูองค์อื่นด้วยอยากให้เห็นหลายๆเนื้อนะครับอยากให้เห็นหลายๆเนื้อ อ่ะมาอีก2องค์นะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวให้ท่านไปลุ้นกันนะครับแต่ว่าผมการันตีว่าท่านเจอรายการไหนก็สวยทุกรายการนะฮะ สวยแน่นอนนะฮะเปิดขึ้นมาเอา นั่นไง นะ ว่านสบู่เลือด ถ้าออกก็ออกกันต่อเนื่องเลยนะครับนะ ว่านสบู่เลือดมาต่อเนื่องเลยนะครับนี่นะ นี่โอ้โห แม่เจ้า เลข464เอาเลขหามเงินหามทองเลยคันนี้ <laughs> นะครับนี่ โอ้ยดูหน้าครับ ไม่สวยตรงไหนครับท่านคอมเมนต์หน่อยฮะสวยหรือไม่สวยท่านคอมเมนต์ผมหน่อยฮะท่านดูหน้าหลวงปู่ฮะ หน้าเหมือนไหมเหมือนคนจริงๆไหมเหมือนไหม นะดู คมปิดดูตัวหนังสือโอ้โห พระแบบนี้ท่านจะหาจากไหนได้ครับไม่ใช่งานกิ๊กก๊อกนะนี่งานอย่างดีนะ งานพรีเมียมคือผมเนี่ยไม่สามารถไปหลอกทุกท่านได้อยู่แล้วทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตอนนี้มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มีแต่ ครูบาอาจารย์นะทุกท่านมีประสบการณ์นะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่ดูผมอยู่ตรงนี้ ผมไม่สามารถไปหลอกท่านได้หรอกว่างานดีหรืองานไม่ดีทุกท่าน เห็นอยู่แล้วด้วยสายตาท่านเองว่างานดีไม่ดีท่านดูครับนะ งานสวยไม่สวยงานดีไม่ดีทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตอนเนี้ย FC ผมเนี่ยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามีประสบการณ์ทั้งนั้นประสบการณ์สูงกว่าผมทุกคนอยู่แล้วนะครับระดับครูบาอาจารย์ทั้งนั้นที่ฟังผมอยู่ตรงเนี้ยนะครับเขาเห็นอยู่แล้วว่าเนี่ยคืองานดีหรือไม่ดีเขาตัดสินใจของเขาเองแต่ผมยืนยันว่านี่คืองานดีไม่ใช่งานกิ๊กก๊อกนะท่านดู นะดูงานพระผงที่เหมือนจริงๆอย่างเงี้ยท่านดูฮะ มันหาได้ที่ไหนครับดู ส่องยังไงก็สวยอ่ะพระแบบนี้นะ ส่องแล้วชื่นใจนะ พระแบบเนี้ยพระที่สวยเนี่ยส่องแล้วชื่นใจแต่ถ้าพระที่ไม่สวยเนี่ยส่องไปแล้วมันเจอ รอยตรงนั้นตรงนี้ตำหนิตรงนี้มันไม่ชื่นใจนะแต่ถ้าส่องไปแล้วมันโอ้ยตรงนี้ก็สวยหน้าก็สวยผิวพระก็สวยจมูกก็สวยคิ้วก็สวย ดวงตาก็สวยส่องแล้วมันมีความสุขนะครับถ้าพระอย่างเงี้ยนะท่านลองดูนะลองดูนะเนี่ย350 บาทแบ่งให้ท่านไป350 บาทรับไปนะครับอ่ะแบ่งให้ นะ อีกหนึ่งองค์นะครับก็จะเป็น12เนาะ นะครับอีกหนึ่งองค์แกะอีกสักหนึ่งองค์สุดท้าย ที่เหลือก็เดี๋ยวจัดส่งให้ทุกท่านวันนี้ นะครับวันนี้วันที่24 ตุลาคมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตส่งไปรษณีย์ไทยเมื่อวานนี้ไม่ได้ส่งนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวัน ปิยมหาราช23 ตุลาคมนะวันนี้คิดว่าไปรษณีย์น่าจะเปิดนะ <laughs> นะเมื่อวานนี้ไปแล้วเขาไม่เปิดนะครับ เอานั่นเห็นนะ 3.9 มาอีกแล้ว นะฮะเนื้อผงพุทธคุณองค์นี้ นะเอาไปที่350 บาทนะท่านลองดูฮะ เรียบเรียบ นี่เรียบเรียบหรูๆเห็นนะ สวยมากเลยนะ ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกสวยขยี้ใจนะเนี่ย สวยมากท่านลองดูเนี่ยเนื้อหามวลสารเนี่ยจัดจ้านจริงๆนะผมไปหลอกท่านไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเห็นนะ ดูความสวยเลข357ครับต่อโคดปาปาย่อมาจากเปลวชื่อหลวงปู่นะนี่สายอุ้ยองค์นี้สายตาแบบ ตอนดูนะดูนะดูนิ่งนะ เห็นนะ สายตาเหมือนมากครับโอ้โหเหมือนยันเม็ดตา นะแกะได้ดีมากนะงานบล็อกคมมากนะครับเนี่ย โอ้โห350 บาทเอ้าแบ่งทุกท่านไปครับนะแบ่งทุกท่านไป350 บาทครับนะแคปแจ้งมาเลยครับ350 บาทนะเนื้อสีขาวผงพุทธคุณนะเลข357ต่อโคดปอปา นะฮะดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีหลวงปู่เปลวนะเป็นดวงเศรษฐีรุ่นแรกด้วยนะเก็บได้ให้รีบเก็บนะจัดสร้างในวาระ7 รอบ84 ปี64 พรรษาหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินจังหวัดระยองสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ